สนับสนุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต ศูนย์การค้าแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราซื่อสัตย์
ลู่ทางรวยในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพาคุณผู้ชมทางบ้านที่รักต้นไม้นะคะรักการออกแบบรักการจัดสวนอะไรต่างๆนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะมารู้จักกับนี่เลย iPod กระถางต้นไม้โอ้โหเรียกได้ว่ากระถางแต่ละใบเนี่ยนะคะมีการออกแบบมีการดีไซน์ที่โอ้โห modern มากๆทันสมัยมากๆค่ะคุณผู้ชมคะเหมาะมากๆกับใครเนี่ยที่กำลังมองหาอยู่เลยว่าเอ๊ะฉันจะจัดสวนที่บ้านหรือว่าบางทีที่ออฟฟิศก็ได้นะคะและที่สำคัญคุณผู้ชมคะเขาเนี่ยนะมีเรื่องราวนะคะ story ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะวันนี้เราก็เลยเชิญเข้ามาร่วมพูดคุยกันในรายการพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษที่จะพาคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะรวยกันอีกด้วยนะพูดคุยกันกับพี่โอค่ะสวัสดีค่ะพี่โอค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโน้ตสวัสดีค่ะคุณเมก้าค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โอค่ะ
รู้สึกเป็นผู้หญิงรักธรรมชาติขึ้นมาทันที
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเราเนี่ยถูกล้อมล้อมด้วยกระถางต้นไม้ที่ดีไซน์เก๋แล้วก็สวยงามมากๆเลย
นั่นน่ะสิโอ้โหพี่โอคือแต่ละทรงเนี่ยนะ
ค่ะนี่
ดูแปลกตาแตกต่างกว่ากระถางต้นไม้ที่เราเห็นทั่วไปตามท้องตลาด
ใช่ค่ะใช่
สวยมากๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะพี่โอค่ะเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลย
ค่ะ
ความเป็นมาเป็นยังไงคะ
ค่ะคือกิจการจำหน่ายสินค้าตกแต่งสวนหรือว่ากระถางต้นไม้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เราทำต่อจากคุณแม่ค่ะคุณแม่ทำมาด้วยตัวท่านเองเพียงลำพังนะคะเกือบเกือบ30ปีแล้วค่ะ
อืม อ่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณแม่ก็เริ่มต้นธุรกิจจากการขายต้นไม้บอนไซสไตล์ญี่ปุ่นนะคะคุณโน้ตนึกออก
อืม
ที่แบบว่าเป็นไม้ดัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไหมคะ เป็นไม้ดาดสไตล์ญี่ปุ่นใช่ค่ะพร้อมกับผลิตกระถางเพื่อใช้กับต้นไม้บอนไซ
อ่า ค่ะ
ค่ะจนสักระยะหนึ่งคือท่านก็เปลี่ยนธุรกิจไปสู่การซื้อมาขายไป
อืม
อืม
เป็นสินค้าตกแต่งสวนจากทั่วประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านก็เลยหยุด ผลิตกระถาง
อือฮะ
มาซื้อขายธรรมดาอย่างเดียวค่ะ
อืมค่ะ
อ๋อ
ค่ะทีนี้ในช่วงหลังๆอะค่ะช่วงที่อินเทอร์เน็ตกำลังมาค่ะเราก็แบบนึกสนุก
ค่ะ
อือฮะ
อยากมีเว็บไซต์ให้แม่
อ่า
ค่ะ
ให้คุณแม่ได้ท่องโลกอินเทอร์เน็ต
<laughs> ใช่ ก็แอบเอาของแม่ถ่ายรูปของในร้านเอาไปลงเว็บไซต์
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ลูกค้าติดต่อเรานะ
อ๋อจะซื้อเนี่ยติดต่อเรา
เออ ใช่แต่เอาของแม่ไปขาย
อ่าค่ะ
<laughs> คือเริ่มจากตรงนั้นแล้วปรากฏว่ามันมีกระแสตอบรับในช่องทางอินเทอร์เน็ตอะ
เออ ค่ะ
ค่ะ
มาเยอะจริงๆ
อ
อืม
ในขณะที่ตอืนนั้นทุกๆคนยังทำงานประจำอยู่อะค่ะ
ม
ค่ะ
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 ทุกคนนี่ก็คือลูกทั้ง
ลูกๆทั้งสามค่ะใช่ค่ะ
3 คนพี่โอเป็นคนที่
เป็น คนรองค่ะ
เป็นคนรองนั่นแสดง
อืม
ค่ะ
ว่ามีคนโต
ค่ะ
มีคนโต
พี่โอแล้วก็น้อง
แล้วก็มีน้องชายค่ะ
คนเล็กอีกคนหนึ่ง
อืม
ทีนี้พอกระแสทางอินเทอร์เน็ตมันเริ่มมานะคะคนโตก็เลยเริ่มลาออกมาก่อน
อือฮึ
อ๋
อ๋อเราออกจากงาน
อ
ลา
ประจำ
อืม
ออกจากงานประจำเลยเพื่อที่จะมาขายทางออนไลน์แล้วก็ช่วยแม่ที่หน้าร้าน
ค่ะ อืม
ค่ะ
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 จนสักระยะหนึ่งเราจับความต้องการของลูกค้าได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ว่าตอนนั้นอ่ะ สิ่งปลูกสร้างสไตล์โมเดิร์น
อืม
มันมา
ค่ะ
แล้วลูกค้าก็ต้องการกระถางคอนกรีตแบบเรียบๆสไตล์โมเดิร์นค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยมาคุยกันว่าแม่เรา
อ๋อ
กลับมาผลิตกระถางกันใหม่ดีกว่า ค่ะ
อืม
อ๋อกลับมาฟื้นเรื่องของการทำโรงงานกันใหม่
ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ดีกว่า ค่ะ
ทีนี้ตอนที่เริ่มต้นผลิตแรกๆอะค่ะเราก็ใช้สูตรที่คุณแม่ท่านเคยลองถูกลองผิดมาก่อน
ค่ะอืม
อือหือ
ว่าจะต้องใช้ปูนสัดส่วนเท่าไหร่อะไรยังไงให้สินค้ามันมีคุณภาพ
เท่าไหร่ยังไง อ๋อ
อืม
ให้มันดีกว่า
ค่ะ อือหือ
เจ้าอื่นๆยังไง
ค่ะ
คือก็ทำแค่นั้นค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดากลมๆธรรมดา
อ๋อ
เป็นทรงธรรมดาที่เราเห็นกันเนี่ย
เป็นทรงพื้นฐานใช่ค่ะ
อืม
สี่เหลี่ยมทรงกลมวงรีอะไรอย่างเนี้ย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะแรกๆก็ อาศัยการอธิบายค่ะ
อือหือ
ค่ะ
คือเราต้องอธิบายเยอะ
อืม
หน้าตามันเหมือนกันหมด
ค่ะ
ทำยังไงลูกค้าถึงจะมั่นใจว่าของเรามันดีกว่า
<laughs> แตกต่างจากเจ้า
ค่ะ
ใช่ค่ะก็อธิบายกันเยอะทั้งมีตัวอย่างสินค้าอะไรให้ลูกค้าได้เปรียบเทียบที่หน้า
อื่น ค่ะ
อืมค่ะ
ร้านนะคะ
แล้วมันแตกต่างยังไงพี่โอ
ค่ะคือเรามีส่วนผสมที่ถูกลองถูกลองผิดมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ส่วนผสมที่เราคิดค้นที่คุณแม่เขาคิดค้นมาเนี่ย
ค่ะ
มันแก้ปัญหาที่ลูกค้าไม่ประสงค์ในการนำไปใช้งานแล้วเกิดปัญหาในระยะยาว
อาทิเช่น
อืม
เช่นชื้น
ชื้นอ้อ
อ๋อ
ค่ะชื้นแบบน้ำซึมเยอะๆดูดำๆอะค่ะ
ค่ะอืมอืมอืม
พอชื้น
มันก็ไม่สวยเนาะ
ไม่สวยงามค่ะ
ใช่ค่ะพอชื้นปุ๊บตะไคร่น้ำก็มาแล้วค่ะ
อือ
ก็จะ
อ๋อ
หือ
เริ่มเขียว
ค่ะ
บางทีก็ร้าว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ร้าวที่บางทีร้าวเป็นเส้น
อ๋อฮะ
ตั้งแต่
อ๋อ
อยู่แบบ
ปากลงมา
อ
ค่ะ
ื
อ๋อ
หรือว่า
ม
เคยเจอบางเคสหลุดออกมาทั้งแผ่นเลยค่ะ
อุยตายแล้วแล้วเห็นเป็นแบบดินเปลือย
โอ้โฮ
ใช่
อ๋อ
กระถางสี่เหลี่ยมแยกออกสี่ด้านเลยค่ะอย่าง
ค่ะ
โอ้โ
เงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ห
ก็คุณแม่ก็จะบอกว่าต้องผสมปูนแบบนี้แบบนี้นะ
อ่า
อ้อ
ผิวต้องไม่ฉาบนะ
ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
มันจะได้ไม่เกิดความขรุขระตะไคร่จะได้ไม่จับ
อ
อ๋
ต้องใส่
ืม
อ
เหล็กตรงนั้นตรงนี้ต้องโป๊ผิว
อ่าฮะ
นั้นงานของเรานี่คือจะเป็นงานแบบแมนนวล
อ
อื
ม
ื
เราจะคือสินค้าเราไม่ได้เน้น
ม
mass มากอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลย
output ก็จะน้อยหน่อยค่ะ
อ้อ
เรียกได้ว่าดีกว่าเจ้าอื่น
เนาะ
ค่ะ
นะก็เลยเริ่มพัฒนาเป็นโรงงานขึ้นมาใหม่แล้วค่ะตอนแรกทำเป็นทรงกลมสี่เหลี่ยมวงรี
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะต่อมาเป็นยังไงต่อพี่โอ
ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องการความแตกต่าง
อือหือ
อืม
แต่ตอนนี้คือลูกค้าส่วนหนึ่งยอมรับได้แล้วว่าสินค้ามีคุณภาพ
ค่ะอา ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ทำยังไงให้มันมีความแตกต่าง
อืม
ก็ไปชวนน้องชาย
โอ้
อ
มา
เอาน้องชายคนเล็ก
ืม
น้องชายใช่ค่ะคนเล็ก
ค่ะ
ในขณะที่พี่โอยังทำงานอยู่นะคะให้น้องชายมาช่วยกับพี่ชายหน่อยใส่ดีไซน์ให้ไปหน่อย
เออฮะ
อา
เพราะเขาเป็นดีไซเนอร์
อ
อ๋อจบทาง
ืม
ค่ะ
ด้านนี้โดยเฉพาะ
จบทางด้านสถาปัตย์มาค่ะก็เป็นดีไซเนอร์อยู่ที่โรงแรมที่หนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ก็มาออกงานมากัน
เออ
<laughs> ก็มาช่วยออกแบบก็ได้แรงบันดาลใจจากสิ่งรอบตัวบ้าง
อือ
ค่ะ
ดูเทรนด์ต่างประเทศบ้างไปดูงาน
ฮะ อ
อืม
ต่างปืระเทศบ้าง
ม
ค่ะ
อะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อือฮึ
อืมค่ะ
ค่ะก็เกิดเป็นคอลเลกชันใหม่ๆทุกๆปีค่ะค่ะ
อ๋อค่ะแล้วอย่างนี้ในเรื่องของการออกแบบอะค่ะพี่โอค่ะแต่ละปีเนี่ยแน่นอนว่าเรามีคอลเลกชันใหม่ๆเรื่อยๆใช่ไหมคะพี่โอค่ะตอนนี้วันนี้ที่เรานำมาในรายการเนี่ยมีรูปแบบแบบไหนบ้างคะ
ค่ะ
อ่ะมาแนะนำกันทีละจุดเลยขออนุญาตค่ะคุณผู้ชม
ค่ะวันนี้ ระวัง
ขออนุญาต
เดินขยับ
ตะบอง
เดิน
เพชรเกี่ยวกระโปรง
เอ
กระบองเพชรเกี่ยวกับโปรง
คุณโน้ต
อ
จ้าอ่ะขยับมาด้านนี้ค่ะ
ค่ะขยับมาด้านนี้นิดนึงค่ะ
อันนี้เป็นทรงอะไรยังไงคะพี่โอ
อันนี้เราเรียกว่าทรงตอตาลตัวนี้นะคะ
นี่เหรอคะ
ทรงตอตาล
ตอตาล
อ๋อต้นตาลตอมันก็
อ๋อ
ต้นตาล
จะแบบเป็นลักษณะอย่าง
ที่เป็นใหญ
ใช่ค่ะ
่
นี้
จริงๆแล้วมันเป็นลำต้นของต้นตาลจริงๆที่เขาใช้กันอยู่ตอนนั้นที่อินโดนีเซีย
ๆอืม ค่ะ
ค่ะ
คนไทยจะนำเข้ามาเยอะค่ะเป็น
อ๋อ อ
อ๋อ
ตอื
ม
ฮะ
ต้นตาล
อืม
เราก็เลย คอนกรีตซิขึ้นดู
เอ
อ๋อ
อ่า
อเป็นทรงต่อตาล
ตอตาล
ใช่ก็เลยชื่อไทยไทยเป็นทรงตอตาล
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
อ่ะ
อันนี้เหมาะกับต้นไม้ยังไง
ก็ทรงฟอร์มประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ากระถางมันเรียบเราก็ควรจะเน้นต้นไม้ที่มันมีฟอร์ม
ค่ะ
อื
แปลกตาหน่อย
อืม
อันนี้
ม
ค่ะ
ก็ระวังทิ่มนะคะคุณนุช
ที่มันจะแหลม
แหลมค่ะเนี่ยแหลมมากเลย
แหลม
แล้วสถานที่ในการที่เรานำไปตั้งวางล่ะคะพี่โอ
ค่ะเออนะ
ค่ะ
ค่ะควรไปตั้งในสถานที่ในลักษณะแบบไหน
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเหมาะกับงาน outdoor ค่ะ
อ่
ค่ะแต่ทั้
อ๋อ
า
งนี้ก็สามารถใช้ภายในได้นะคะแต่
อ่าฮะ
อ๋อ
ก็อาจจะต้องมีการมีถาดรองน้ำป้องกันพื้น
ค่ะ
อืม
เลอะเทอะอะไรบ้างนิดหน่อยค่ะ
อื
ค่ะ
มค่ะ
ค่ะ
นะคะค่ะอ่ะรูปทรงต่อมาอันนี้นี่มีกระบองเพชรด้วย
รูปทรงต่อมาค่ะ
ใช่
อันนี้ทรงอะไรคะพี่โอ
ค่ะ อันนี้ทรงถ้วยชาค่ะ
อ๋อจะ
ถ้วยช
เหมือนถ้วยชาญี่
เป็นแบบ
า
ถ้วยชา
ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเป็นเล็กๆมนๆค่ะ
เล็กๆใช่ค่ะก็ขยายไซส์ให้มันใหญ่ขึ้น
น่ารักอ่ะ โอ
อืม้
นะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบปูนเรียบเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วทรงข้างพี่โอล่ะคะ
ทรง
ส่วนตัวนี้เราเรียกว่าแคปซูลค่ะเหมือนเม็ด
ค่ะ
อืม
ยาครึ่งเม็ด
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ เพราะฐานเขาจะโค้งๆ
เบี่ยวมา
ค่ะ
เราดึงออกมาท่อนเดียว
อ
ค่ะโ
ค่ะ
ืม
อ้ความแข็งแรงมานี่ยังไงอยู่กับเราได้
ก็จะ
นานไหมคะ
นานเลย ขโมยก็ไม่ยกไม่ขึ้นนะ
ยกไม่
อ๋อมัน
คะ
ขึ้นค่ะ
หนัก <laughs> เออ
ไม่หายแล้ว
ค่ะ
ไม่หาย
ก็อยู่นาน
เออ
สำหรับต้นไม้บางประเภทที่
อืม
ค่ะ
รากเขาแข็งแรงมากๆอย่างไทรเกาหลี
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ร้าวเอาอยู่
อ
อ๋
ค่ะค่ะ
ืม
ออ่ะเยี่ยมแคปซูลผ่านไปด้านนู้นบ้าง
ค่ะอ่ะ มาทางนั้นนี้บ้างค่
ค่ะ
ด้านนู้นนี่แบบ
ะ
modern มากมีเหลี่ยมมีมุมมีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพี่โอ
อ่าค่ะ
ค่ะ
ทางนี้เลยค่ะอันนี้
อ่ะ
ก็
ต้นนี้ต้นอะไรคะ
อ่ะเดี๋ยวไอ้ก้าวอ้อมไป
เพิ่มความ
อันนี้กระถางแบบไหน
ด้านหลัง
ยากเพิ่มความยากเข้ามาอีกนิดนึงเป็น
ค่ะ
ค่ะ
geometric collection นะคะที่
อืมค่ะ
อ๋อฮะ
น้องชายเขาคิดขึ้นมา
ค่ะ
อืม
อย่างตัวเนี้ยก็เราเริ่มจากโมเดลกระดาษอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอารูปห้าเหลี่ยมมาประกบประกบประกบกัน
อ๋อ
ค่ะ
ดูแบบอุ๊ยมันก็โอเคเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
มันสามารถที่จะใส่ต้นไม้ได้ ก็เลยขึ้น
อืม
อ๋อ
งานจริงก็ส่งให้พี่ชายจะเอาแบบเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ไปพัฒนาต่อก็ออกมาเป็น
อืม
อืม
กระถาง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมีใหญ่สุดถึง1เมตรนะคะ
โอ้โ
โอ
รูปทรงนี้
ห
้แล้วอันนี้มีชื่อไหมคะ
อันนี้เรียกว่าผลึกห้าเหลี่ยมค่ะ
ผลึกห้าเหลี่ยมโอ้ยรถนะ
ผลึกห้าเหลี่ยม เลิศเนาะ
เก๋
ไหนนี่นี่อ๋อแล้วมันจะมีรูอยู่ข้างล่าง
ค่ะ ร
ค่ะ
เพื่อ
ู
ให้ระบายน้ำใช่ค่ะหรือ
ระบายน้ำ
อืมค่ะ
ว่าถ้าจะ เป็นไม้ประดิษฐ์ก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องเจาะรูก็ได้ค่ะเราทำให้
ค่ะ
อ๋อ
ได้นะคะ
คือแล้วแต่ว่าจะนำไปใส่ต้นไม้ชนิดไหน
อ๋อคือแล้วแต่
ใช่แล้วค่ะ
บอกเราได้
บอกได้
บอกได้เลย
จะเอารูไม่เอารูบอกมาเดี๋ยวจัดให้อ่ะ
อ่ะ จะสังเกตว่าเห็นอันนี้เป็นสีดำนะคะพี่โอค่ะแล้วถ้าสมมติลูกค้าอยากได้สีอื่นๆล่ะคะได้ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเราผลิตเป็นผิวปูนเปลือยนะคะ
ค่ะ
อือหือ
ส่วนงานสีดำที่เห็นเนี่ยมัน
อ๋อ
เออ
เป็นหินขัดค่ะ
นั่นน่ะสิกำลังจะถามพี่โอว่าดูเนี่
ค่ะอ๋อมันจะแบบว่า
ค่ะ
ยมันเป็นเหมือนเป็นหินน่ะนี่คือหินขัด
หินขัด หินขัดเหมือนม้าหินอ่อนนะคะเหมือนโต๊ะหินอ่อน
ค่ะ
อ๋อ
เพียงแต่
อืม
ฮะ
ว่าเราพยายามหลบสีไม่ให้มันดูเป็นโต๊ะหินอ่อน
อ๋
อ๋
<laughs> ค่ะสีที่ได้รับ
อ
อ
ความนิยมตอนนี้ก็จะเป็นหินขัดสีดำแล้วก็
ค่ะ
หินขัดสีขาวแบบใบด้านหน้าสุดนะคะ
อ
อือหือ
ืม
ค่ะหินขัดสีขาว
แต่ความคงทนมันแข็งแรงมัน
หินขัดจะแข็งแรงกว่าปูนเปลือยนะคะ
อ๋
โอ้โ
เพราะว่าผิว
อ
ห
ด้านนอกนี่คือเม็ดหิน
อ๋อฮะนี่ไง
เป็นชั้นของเม็ดหิน
เป็นชั้น
ค่ะ
ค่ะ
เม็ดหินเนี่ยเราจะเห็นเป็นเม็ดเลย
ที่เราฉาบเข้าไปชั้นแรกอะค่ะแล้ว
อืม
อืม
ก็ตามด้วยโครงสร้างปูนอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะก็จะ
อืม
โอ้โห
แข็งแรงขึ้น
โอ้โ
นะ
ค่ะ
ห
แล้วนี่หนักมาก
หนักมากค่ะ
แน่นอนว่าเขาจะอยู่กับเราไปตลอด10 20 30 40 50 ปีแน่นอนแน่นอนค่ะอามา
อีกนานอีกนานนะคะอ่ะทรงต่อมานี่ทรงอะไรคะพี่โอทรงนี้
ทรงต่อมาค่ะโอ้โห ทรงนี้ดู
เอาทรงนี้นะคะ
ทรงนี้ก่อนค่ะ
อ๋อทรงนี้
คุณเอกาคุณ
อ่ะทรงนี้ค่ะ
ก่อนค่ะ
ทรงนี้เราเรียกว่าคริสตัลค่ะ
ค่ะ
คริสตัล นี่ชวารอฟสกี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ ไม่ใช
<laughs>
จาก iPod
่
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
นะเป็นทรงคริสตัลนะคะนี่จะสูงขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนเป็นไงแรงบันดาลใจมาจากกระดาษอีกไหมหรือไงคะ
เหมือนเป็นจากใช่ค่ะก็ต้องขึ้นโมเดลจากกระดาษก่อนลองดูว่า
อืมค่ะ
shape มันพอจะสวยไหมค่ะ
อืมค่ะ
อ๋อโอ้สวยจังเลยดูสิคุณผู้ชมใครที่มองหาอยู่เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวโทรมาได้นะวันนี้มีโปรโมชั่นด้วยเดี๋ยวมาบอกกันอ่ะมาทรงนี้ค่ะ
โมซันด้วยอ่ะมาทรงถัดมาค่ะทรงนี้เลย
ค่ะ ทรงนี้เป็นทรงใหม่ล่าสุดนะคะเรียกว่าปริซึมค่ะ
ค่ะ ปริซ
ปริซึ
ม
ม
ชื่อเก๋ไหมคะ
<laughs> ค่ะชื่อเก๋ไก่มากค่ะพี่โอขา
นะอุ้ยนี่สวย
ค่ะ
อ่า
อ่ะ
แล้วเราผลิตมามี3ความสูงอะค่ะก็คือ1ชั้น2ชั้นแล้วก็3 ชั้น
ค่ะ สามชั้นอ๋อ
อ๋อแล้วแต่ว่า
ค่ะแล้วก็ตัดท่อนตัดท่อน
จะ
ค่ะ
เอา
อยากได้สูงขนาดไหนยังไง
ใช่บางทีลูกค้าก็ซื้อทั้ง3ความสูงแล้วก็ไปวางเป็นคอลเลกชันเดียว
ไล่ลำดับ
อืม
ใช่ค่ะไล่ step ก็สวยค่ะ
เรียงกันไป เนาะนะคะค่ะอ่ะด้านนู้นกันบ้าง
ค่ะอ่ะมาที่ถัดมาค่ะ
ใบ
นี่
ด้านนู้นนะคะเรียกว่าทรงเหลี่ยมเพชรค่ะ
ค่ะโอเหลี่ยมเพชร
ก็คือมีเหลี่ยมมีมุม
อืมค่ะ
ค่ะ
นี่ไงคือมันจะมีเหลี่ยมมีมุมด้านล่าง
นี่ อ่าด้านล่างตรงนี้ค่ะ
แล้วมันก็จะออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่อ่ะเดี๋ยวได้เห็นกัน
ใช่ค่ะก็มุมมองแต่ละด้านเนี่ยก็มุมมองแตกต่างกันไป
ค่ะ ค่ะ
จัดวางแล้วสวยงามค่ะ
โอ้ยดูสิ
อืม
โอ้โหคุณผู้ชมนะคะค่ะเรียกว่าสวยมากๆนี่เป็น
ค่ะ
อืม
เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมพี่โอ
ส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะเรามีอยู่ทั้งหมดราวๆ30แบบค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ <laughs> แล้วแต่ละแบบแต่ละแบบ
30แบบเลยเหรอ
ค่ะ
ก็ยังมี sizing อีกประมาณ3-10ไซส์
โอ้โห
ค่ะ คือคุณอยากได้
ค่ะ
อืม
ขนาดไหนไซส์ไหนก็บอกเรามาได้เลย
ค่ะ
ใช่
อืม
นี่นะคะและราคาล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ราคาก็มีตั้งแต่หลักร้อย
อ่าน ค่ะ
หลักร้อยจนถึงหลักหมื่น
ค่ะ อ๋อหลักร้อยจนถึงหลัก
อ๋อค่ะ
ค่ะ
หมื่น
ถ้าเป็นผิวหินขัดเนี่ยราคาจะสูงกว่าผิวปูนเปลือยเท่าตัวค่ะเพราะว่าเหมือนเรา
อื ม
อ๋อ
ก็ทำงานสองขั้นตอนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะอ่ะอันนี้เป็นภาพที่เรานำมาให้ได้เห็นกันในเรื่องของการจัด
อืมค่ะอ่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะอันนี้ที่ไหนยังไงพี่โอจ๊ะ
อันนี้ที่ดอนเมืองค่ะ
โอ้โห
ส่วนอันนี้เป็นที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งค่ะ
ค่ะ โอ้โหสวยงามมาก
ก็ใช้ทรงต่อตาล
ค่ะ
เฮ้ยสวยอ่
ค่ะหินขัดสีดำ
สวย
ะ พี่โอแล้วถ้าสมมุติว่าน้องโน้ตเนี่ยเอาน้องโน้ตมีออฟฟิศอย่างเงี้ยแล้วแบบเอาโน้ตแบบบอกพี่โอว่าโน้ตจะจัดหน้าออฟฟิศแล้วเราให้พี่โอแบบช่วยแนะนำได้ไหมว่าเอ้ยควรจะใช้กระถางแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ยินดีเลยค่ะคุณโน้ตบางทีก็เอารูปหน้าออฟฟิศมาให้เราช่วยดูก็ได้แต่จริงๆเราไม่ได้รับจัดสวนนะคะเพียง
ค่ะ ค่ะอืมค่ะ ค่ะ
อือหือ
แต่ว่าแนะนำลูกค้าได้ว่าควรจะใช้ลักษณะไหนฟอร์มไหนกับต้นไม้ประเภทไหน
อ่า ค่ะ
ค่ะพื้นที่จัดวางก็มีส่วนสำคัญต่อการตัดสินใจเลือกทรงกระถางนะคะ
อืม
ตรงนั้นโดนแดดไม่โดนแดดต้นไม้ควรจะเป็นประเภทไหน
ค่ะ อ๋
อือฮะ
เราให้คำแนะนำได้ค่ะ
อ ค่ะก็คือเราสามารถให้คำแนะนำ
ค่ะ
ใช่ค่ะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ
ได้ด้วยใช่ไหมคะ อ่าค่ะพี่โอค่ะแล้วทรงที่ขายดีที่สุดของทางร้าน
อือหือค่ะ
ตอนนี้จะมีอยู่2ทรงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่สถาปนิกนิยมเอาไปตกแต่งคอนโดมิเนียมหรือว่า
ค่ะ
community mall
ค่ะ
ก็จะเป็นเหลี่ยมเพชรค่ะ
เหลี่ยมเพชรค่ะ
เหลี่ยมเพชรตัวนี้ดีไซน์มา3ปีแล้วนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
ยังขายดีอย่างต่อเนื่องอยู่ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะเหลี่ยมเพชรตัวนู้นกับ
ค่ะแล้วก็จะมีต่อตาลค่ะ
ต่อตาล
ต่อตาล
เห็นเรียบๆอย่างนี้ก็ขายดีนะคะแล้วส่วนใหญ่
ขายดีนะคะ
ค่ะ
ก็จะใช้3 step ความสูงวางคู่กัน
อ่าฮะนะคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นอกจากกระถางแล้วทางด้านของ iPod ของเรายังมีอย่างอื่นที่จำหน่ายหรือว่าให้บริการอีกไหมคะ
อืม
ค่ะก็ที่หน้าร้านของเราอะค่ะเราจำหน่ายกระถางแล้วก็สินค้าตกแต่งสวนจาก 50 โรงงานทั่วประเทศ
ค่ะ อ๋อ
โอ้โห
นะคะ ก็ไม่ได้มีเฉพาะแค่ปูนเปลือยเท่านั้นที่วางจำหน่ายนะคะกระถางมังกรเครื่องปั้นดินเผาเซรามิกมีหมดทุกอย่างแผ่น
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
ปูพื้นดินปุ๋ยก็มีค่ะคือไป
อือหือ
อ๋อ
ที่เดียวแล้วคุณได้ครบยกเว้นต้นไม้
อ่า
ค่ะ
นะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ให้คำแนะนำกันได
ใช่
อืม้
นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะค่ะอยู่ที่ไหนอะพี่โอจ๋า
ค่ะหน้าร้านเรามีอยู่2สาขานะคะสาขาแรกอยู่ที่ถนนบางบัวทองถนนกาญจนาภิเษกค่ะแล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ตลาดสมบัติบุรีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะชื่อร้านของเรา
ค่ะ
ค่ะ
ชื่อ iPod เลยไหมหรือว่ามีอะไรนำก่อนหน้านี้ไหมคะ
ค่ะชื่อร้านพดุงฉัตร iPod
อ๋
อ๋อ
ค่ะ
พดุงฉัตรมาจากไหนคะพี่
อค่ะ
<laughs> พดุงฉัตรเป็นนามสกุลคุณแม่ค่ะก็คือช่วงแรกๆที่คุณแม่เปิดร้านเนี่ยจะเอานามสกุลท่านมาเป็นชื่อร้านแล้วก็จดทะเบียน
ค่ะ
อืม
พาณิชย์ภายใต้ชื่อร้านพดุงฉัตร
อืม
อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะก่อนที่จะไปโปรโมชั่นถามนิดนึงไหนบอกตอนนี้กำลังจดสิทธิบัตรอยู่หรือว่ายังไงคะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ยื่นจดสิทธิบัตรออกแบบค่ะ
อืม
ก็กำลังรอผลอยู่ เพราะว่าตอนนี้เราเจอปัญหาในเรื่องของการก๊อปปี้สินค้
อ๋
อ
าค่ะ
อค่ะ
ืมค่ะนะคะ
ค่ะ คือเราก็ไม่คิดว่า เราจะโดน <laughs> เราจะ
ค่ะอ่
เนาะ
มีปัญหาเรื่องนี้
า
เออนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งที่เป็นไอเดีย
ค่ะ
อ่ะ
ของเราเนาะยังไงก็ต้องจดสิทธิบัตรคุมไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
นะคะค่ะ
ค่ะวันนี้พี่โอมาทั้งทีค่ะบอกว่านำโปรโมชั่นดีๆเนี่ยมาฝาก รายการชี้ช่องรวยของเราด้วยมีโปรโมชั่นอะไรมาฝากกันบ้างคะพี่โอ
ใช่ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะลูกค้าที่ดูรายการ SME ชี้ช่องรวยนะคะ
ค่ะ
สั่งซื้อสินค้าจาก iPod ภายในวันนี้นะคะซื้อครบ 5,000 เราจะส่งให้ฟรีค่ะแล้วก็ลดให้อีก
ค่ะ
10% ค่ะ
โอ้โห
โอ้โหค่ะ
โปรโมชั่นซื้อครบ 5,000 ลดไปทันที 10% แล้วก็จัดส่งฟรี
อืม
ใช่ค่ะ
ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะ
ปริมณฑลใช่ค่ะ
อ่าค่ะ
แต่ส่วนใครอยากที่จะสั่งไปนะคะแล้วอยู่ต่างจังหวัดส่งทั่วประเทศไหมคะ
ส่งทั่วประเทศค่ะไปเหนือล่องใต้ไปหมดเลยค่ะ
อ่าค่ะ
นะคะค่ะยังไงเห็นแล้วคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าดีไซน์เก๋มากๆห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณผู้ชมแฟนรายการชี้ช่องรวยรายวันด้วยนะคะยังไง
ค่ะ
ค่ะ
ลองโทรเข้ามาค่ะ
อืม
ถ้าหากว่าอยากจะติดต่อพูดคุยกันหรือว่าจะดูผลงานรูปทรงกระถางนี่มีช่องทางการติดต่อยังไงบ้างคะพี่โอ
ค่ะเรามีเว็บไซต์นะคะแล้วก็มี
ค่ะ
Facebook เว็บไซต์ ipod.net Facebook iPod นะคะเรามีผลงานแล้วก็มีแคตตาล็อกสินค้าอยู่ในนั้นค่ะหรือว่าถ้าสะดวกก็ไปชมสินค้าจริงที่แกลเลอรี่ของเราที่สาขา1ที่บางใหญ่ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะนะคะพี่โอถ้าน้องโน้ตอยากได้รูปทรงอื่นแบบว่าเป็นรูปทรงของโน้ตเองอะไรอย่างเงี้ยหรือคุณผู้ชมอยากได้รูปทรงที่เป็นของเขาเองอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามารถที่จะ
ใช่สามารถ
สั่งผลิตได้ไหมคะ
รับผลิตตามแบบด้วยนะคะอย่างผลงานในภาพเมื่อกี้ก็จะมี
อ๋อ ค่ะ
พระที่นั่งอนันตสมาคมตรงนั้นก็จะเป็นแบบของ
โอ้ อืม
สถาปนิกท่านหนึ่งเอามาให้เราผลิตให้
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ค่ะเยี่ยมเลย
ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะวันนี้นะคะพี่โอต้องขอบคุณพี่โอมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆในการทำธุรกิจให้กับเราแล้วก็คุณผู้ชมนะคะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณพี่โอมากค่ะขอบ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ะ
คุณค่ะอย่าลืมค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้านึกถึงกระถางต้นไม้ที่ใส่เก๋แบบนี้ต้องนึกถึง
มากค่ะ
iPod นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะติดตามกันได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมีเรื่องไอเดียดีๆมาฝากกันต่อค่ะ
ค่ะ